ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ผาตะแตะผาตั้ง
ผาตั้ง อำเภอสังคมค่ะ ไปเที่ยวน้ำตก
เราจะไปเที่ยวน้ำตกอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราไปถึงเดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ดู แต่ว่าตอนนี้จอดซื้อของนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเพื่อนๆที่เหลือกัน
นี่ค่ะ
ตอนนี้เราจะว่าพากันไปซื้ออะไรนะโคอาล่ามัชเชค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 
เช็ค
เราจะไป shake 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 ที่น้ำตก
ฮัลโหล โอ้นี่ไงอยู่ข้างในแก้ว
อะไร
เอามาแม่
เท่าไหร่ <laughs> เท่าไหร่อ่ะ
ได้นัดมาหา
อ๋อ เอาอย่าบังมันสู ก็ตอนนี้ก็รอจ่ายตังค์แล้วก็ อีกกี่กิโลไม่รู้นะคะ จะถึงน้ำตกแล้ว ตอนนี้ก็หน้าโคตรสด เพราะว่าพากันนั่งมา
เอาอันนี้มีหูเร็ว
อันนี้ค่ะ โอ้ยไม่ใช่ผิดค่ะ
ดูคู่รัก ดูคนสองคนนี้
เราสองคนก็เป็นแฟนกัน
เราเป็นไบค์